วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาที่วัดสักแก้วสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าและยากจนตำบลบางสเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองกลาบนมัสการพระครูประหลัดสุวัฒนบัณฑิตคุณหรือด็อกเตอร์พระมหาไพโรธที่ตัดสิโรเจ้าอาวาสวัดสักแก้วอดีตเจ้าคณะอำเภอป่าโมกและที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองเพื่อรับฟังธรรมะข้อคิดด,ดีในการดำเนินชีวิต และกิจกรรมบุญกันค่ะขอความสุขความสวัสดีจงมีกับท่านผู้รับชมรับฟังในรายการส่องธรรมทางช่อง5ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจปฏิบัติจะได้เกิดความสวัสดีจากการฟังสมดังาศาสนสุภาษิตว่าสุดสูสังและปะเตปัญยัง ตั้งใจฟังด้วยดีก็จะได้ปัญญาได้ทั้งสติได้ทั้งปัญญาจะได้สมกับคำว่าสติคือดวงตาปัญญาคือแสงสว่างถ้ามาพร้อมทั้งสองอย่างจะเว้นว่างจากทุกภัยพระเจ้าได้จัดหัวใจพระพุทธศาสนาสัพพปาปัสสะอากกา,ารณงการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูประสัมปทาการทำความดีให้ถึงพร้อม <c oughs> ข้อที่สามสัจจิตะปริโยธปนังการทําจนัจิตใจให้สงบสงัดจากเครื่องกิเลสเครื่องรอยรัดต่างๆนี่คือเป็นหัวใจพระพุทธศาสนาก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองและท่านยังได้กลัดไว้ว่าขันตีประมังตโปติติขานิพานังประมังวัฏันติพุทธาว่าขันติคือความอดทนอดกลัน้นเป็นตะบะ เขาฝันกิเลสอย่างยอดเยี่ยมพระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่านิพพานยอดเยี่ยมทีนี้เนื้อหาสําคัญก็คือว่าหัวใจพระพุทธศาสนาก็คือศีนสมาธิปัญญาศีลก็คือสัพพปาปะสะกระนังการไม่ทําบาปทั้งปวงอยู่พูดอย่างง่ายๆศีนห้าเนยโยมโยมรักษาศีลห้าได้แค่นี้ก็มีความสุขพอแล้ว ท่านถึงได้สรุปสินไว้ว่าสีเลนะสุกติงยันติคนจะไปสู่สุคติสวรรค์ได้ก็เพราะมีสีห้าสีเลนะโภคสัมปทาคนจะมีพวกรสมบัติทรัพย์สินเงินทองัวควายได้นาสาโทได้ก็เพราะมีศีสามสัจจิตาประโยชน์ทัพนังสามสีเลนะนิพุติงยันติคนจะไปถึงมรรคผลนิพพานได้ ็ต้องมีศีลเป็นบาดฐานฉะนั้นก็ขอให้เรารักษาอย่างน้อยมีศีลห้าประจำตัวของมนุษย์ทุกคนศีลห้าเป็นเป็นพื้นฐานของคุณงามความดีของมนุษย์เราเมื่อเรามีศีลห้าศีลห้าข้อแรกฆ่าสัตว์ห้ามฆ่าสัตว์เราต้องมีเมตตาข้อที่สองเรารักทรัพย์เราต้องมีสัมมาชีพ ไม่ดำเนินชีวิตโดยการสแสวงหาทางทุจริต mm hmm. สามข้อที่สามเราผิดลูกผิดเมียเขาสามีเขาภรรยาเขาเราก็ต้องมีสถารและสันโดษ mm hmm. ก็คือสันโดษในภรรยาของเราคนเดียวสี่เรา <c oughs> ไม่พูดจาคำหยาบไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอดเสียบไม่พูดเพอเจอร์ เราก็มีสัจจะข้อที่ห้าเราไม่ดื่มของมัวมาวันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเราเราก็ต้องมีสติคอยควบคุมไว้เนี่ยมีศีลห้าอย่างเดียวเราก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ขอขอนโมทนากับญาติโยมที่ได้มาช่วยเหลือเด็กกับพรยายักษ์ทที่วัดจากแก้วขอยโยนคาดแคล้วจากทุกโศกโรคภยัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติ บุญกุศลที่ญาติโยมเสียสละทานโยมเสียสละทานเนี่ยทำให้ญาติโยมได้ร่ำรวยโยมรักษาศีลศีลก็ทำให้รูปร่างดีผิพรรณวัน,นะดีสวดทรงสมส่วนแล้วก็ปฏิบัติธรรมทำให้โยมมีสติปัญญาขออนุโมทนาให้ญาติโยมมีความเจริญก้าวหน้าหมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัยขอบุญทั้งหมดนี้จงเป็นปฏิพรย้อนตอบสนองให้ญาติโยมมีความเจริญก้าวหน้า ทำธุรกิจอนใดขอเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีโดยทั่วกันทุกคนเทินขอเจอเริญพร